สวัสดีครับ เมื่อเราได้รับอีเมลมานะครับ ให้เรากดเข้าไปตรงนี้นะครับเนี่ย Invite to Learn Coursera นะครับ ถ้าไม่มีเนี่ยนะครับ ไปดูที่เมนูที่เขียนคำว่าจดหมายขยะนะครับ ตรงนี้นะฮะ อาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือ Junk Mail นะครับ จากนั้นนะฮะ เมื่อเจอแล้วกดคลิกเข้าไปเลยครับ จะเห็นตรงนี้นะครับ เขียนคำว่า โอ วี เอ ซี Gemini Academy นะครับ เลขตัวนี้ทุกคนจะเปลี่ยนไปตามที่เราถูกเชิญนะครับ ไม่สำคัญนะฮะ แค่มีข้อความนี้ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับให้กดคลิกคำว่า Join Now ได้เลยครับ เมื่อกดคลิก Join Now แล้วนะครับ จะเข้าสู่ระบบด้วยอีเมลของเรานะครับสำหรับท่านที่ผู้เข้าใช้งานครั้งแรกนะครับ จะขึ้นแบบนี้เลยครับผม มีอีเมลเราอยู่นะครับ แล้วก็มีข้อความให้เลือกสองอันนะครับ ตรงนี้ให้เลือกคำว่าฉันเป็นผู้ใช้งาน Coursera ใหม่นะครับ กดคลิกดำเนินการต่อเลยครับผม แล้วก็ตรงนี้คืออีเมลของเรานะครับ ทำการกำหนดรหัสผ่านของเราเองนะครับ จำให้ได้ด้วยนะครับ เมื่อได้แล้วนะครับ ให้กดคลิกคำว่าดำเนินการต่อเลยครับผม เมื่อทำการใส่รหัสผ่านให้ครบแล้วครับ เขาจะพาเรามายังอีกหน้าหนึ่งนะครับ จะเจอข้อความแบบนี้นะครับ ถ้ามี pop-up ก็กดปิดไปก่อนเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีข้อความต่างๆมากมายเลยนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำเลยนะครับ มาที่เมนูคำว่าการตั้งค่าครับผม ตรงนี้นะครับ ให้ทำการตรวจสอบรายชื่อของท่านนะครับ ให้พิมพ์ชื่อนามสกุลให้ถูกต้องนะครับ ต้องเป็นภาษาอังกฤษเท่านั้นนะครับ เพราะชื่อตรงนี้จะไปปรากฏในเกียรติบัตรของท่านครับผม ดังนั้นท่านอยากจะให้มีข้อความอะไรปรากฏในเกียรติบัตรนะครับ ก็พิมพ์ตามนั้นเลยครับผม จะใส่คำนำหน้าก็ได้นะครับ ไม่ใส่ก็ได้ ตรงนี้นะครับให้เลือกเขตเวลาเป็นกรุงเทพนะครับ ภาษาเป็นภาษาไทย กดคลิกปุ่มบันทึกตรงนี้ครับ เรียบร้อย ถ้าเกิดบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ ก็มีข้อมูลอื่นๆอีกมากมายครับ อยากทำอะไรก็ทำได้เลยนะครับ เมื่อตั้งค่าทุกอย่างเสร็จหมดแล้วนะครับ ให้กดคลิกปุ่ม S ที่มุมขวาด้านบนตรงนี้นะครับ เขาจะพาเรากลับมายังหน้าแรกของหลักสูตร Coursera นะครับ ในหน้าแรกนี้ครับ ให้เราเลื่อนเมาส์ลงมาข้างล่างนะครับ นิดเดียวครับ จะเจอเมนูคำว่า Google เอ ไอ Essential นะครับ ที่เป็นรูปท่านผู้หญิงนะครับ ผมสั้นๆตรงนี้อยู่นะครับ กดคลิกหนึ่งครั้งเข้าไปเลยนะครับ แล้วท่านก็จะเจอหน้าจอแบบนี้ครับผม จะเห็นข้อความเขียนคำว่าลงทะเบียนเริ่มต้นเห็นไหมฮะ ยี่สิบ มีคอนะครับ ก็คือวันนี้ แล้วก็รอสักครู่ครับ เขาก็จะถามข้อมูลเราเล็กน้อยนะครับ กดคลิกคำว่าฉันมุ่งมั่นตรงนี้เลยนะครับ เลือกคำว่าเริ่มหลักสูตรครับ แล้วก็รอสักครู่ครับ เดี๋ยวตัวของระบบนะครับ จะพาเราไปยังบทเรียนเองครับผม นี่คือบทเรียนในหลักสูตร Coursera นะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยนะครับ จะปรากฏหัวข้อเรียนต่างๆครับ ทุกคนจำเป็นต้องกดเรียนให้หมดนะครับ ซึ่งมีเวลาบอกอยู่นี้ครับผมนี่นะฮะสามารถกดคลิกนะครับ เลือกดูคำบรรยายนะครับ หรือให้มีคุณภาพใครที่เน็ตช้าก็เลือกคุณภาพของภาพได้นะครับ ความเร็วในการเล่นเลือกได้ครับ อยากให้เร็วช้าแค่ไหนนะครับ ข้างล่างนี้มี transcript นะครับ ที่เป็นบทพูดของทั้งหมดอยู่นะครับ เมื่อเรียนจบแล้วนะครับ ก็เรียนบทที่สองต่อไปนะครับทำกิจกรรมนี้ไปให้ครบนะครับ เมื่อครบแล้วเนี่ยนะครับ ท่านก็จะก้าวไปสู่โมดูลที่สองต่อไปนะครับ ในหลักสูตรนี้จะมีทั้งหมด ห้า โมดูลด้วยกันนะครับ วิธีการจะดูโมดูลนะฮะ กดคลิกคำว่านี้ครับ Google เอ ไอ Essential นะครับ ท่านจะเห็นภาพว่าตรงนี้นะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ยจะมีโมดูลปรากฏอยู่แบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้เลยนะครับ ถ้าเรียนครบทั้งหมดเนี่ยจะขึ้นเป็นสีเขียวครับ ถ้ายังเรียนไม่ครบก็จะขึ้นสีเทาๆแบบนี้แหละนะครับ ประมาณนี้นะครับ ด้านขวามือครับ หากปรากฏคำว่าเขตเวลาไม่ถูกต้องตรงนี้นะฮะ ให้กดคลิกคำว่าเปลี่ยนการตั้งค่าเวลาของฉันนะครับ จากนั้นนะครับ ลองเลือกเวลาตรงนี้ครับ เขตเวลานะครับ ตรงนี้นะครับ ให้เลือกเป็นกรุงเทพครับ เขตเวลาให้เลือกเป็นกรุงเทพนะครับ ภาษาตรงนี้เลือกเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับผม เสร็จแล้วกดปุ่มตัว S กลับไปนะครับ กลับไปยังหน้านี้เหมือนเดิมนะฮะ แล้วก็จะมีหัวข้อคำว่า Google เอ ไอ Essential นะครับ กดคลิกไปที่หลักสูตรครับ เมื่อทุกท่านเรียนจบครบทุกโมดูลแล้วนะครับ จะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะฮะ ครบ ห้า อันเลยนะครับ ดูเกรดดูอะไรได้ครบหมดแล้วนะครับ ตรงนี้ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถือว่าสำเร็จแล้วนะครับ ท่านก็มาที่ในหน้าแรกนะครับ หน้าแรกแบ็กกลับมานะครับ จะเจอหน้าแบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวของ Certificate ปรากฏอยู่นะครับ เห็นไหมฮะ คลิกคำว่า View Course Certificate นะครับ นี่ แล้วก็จะเห็นข้อความแบบนี้ครับว่าเราจบแล้วนะครับ ได้จบตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะครับ เรียนไปกี่ชั่วโมงเนาะ ได้ cert แบบนี้นะครับ ถ้าเราต้องการดาวน์โหลดเนี่ย กดที่ปุ่มดาวน์โหลดเนี่ยนะครับ เซฟเก็บไว้ได้เลยนะครับ หรือถ้าเกิดเราอยากจะแชร์ส่งไปในตัวของแพลตฟอร์มของเรานะครับ เลือกไปที่เมนูแชร์ Certificate ครับ แล้วก็ Copy Link ตัวเนี้ยครับ แล้วนำไปวางในตัวของแพลตฟอร์มได้เลยนะครับ ซึ่งแพลตฟอร์มก็คือมาที่เว็บไซต์ bit dot l y slash นิเทศหกแปด นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เจออันนี้ถูกต้องไหมครับ คลิกเข้าไปเลยครับ ปึ้งนะครับ แล้วก็ทำการล็อกอินเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้เราได้แนะนำทุกท่านไว้แล้วเนาะ ท่านใดที่ยังจำไม่ได้ก็ให้กลับไปดูคลิปย้อนหลังจากหน้านี้นะครับ กดคลิกปุ่มโปรไฟล์ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คลิกเลือกนะครับ โปรไฟล์ตรงนี้ก็ได้นะครับ ค่าเท่ากันนะครับ ลงมาข้างล่างนะครับ รายการเกียรติบัตรนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดคลิกไปที่เมนู Add นะครับ แล้วก็ชื่อหลักสูตรของท่านไปเรียนที่ไหนมาครับ อบรมที่ไหนมาเลือกได้เลยนะครับ Coursera นะครับ แล้วก็วาง ยู อาร์ แอล ในช่องนี้ครับปึ๊บนะครับ ชื่อหลักสูตรผมก็มาที่ Coursera เนาะ หลักสูตรไหนเอ่ยนี่นะครับ Google AI Essential นะครับ Copy มาวางนะครับ ประเภท Coursera ตรงนี้เว้นไว้เว้นไว้หมดเลยนะครับ เว้นไว้เว้นไว้นะครับ จบปีเท่าไหร่ปีนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ กดคลิกคำว่า Save ครับ ปึ้งนะครับ ตอนนี้ท่านก็มีเกียรติบัตรจาก Coursera ปรากฏแล้วนะครับ เท่านี้ครับผมเป็นการรายงานผลการเรียนหลักสูตร Coursera นะครับ
ท่านใดดูคลิปจบแล้วสามารถติดตามอาร์มได้ทุกช่องทางเลยนะครับ โดยการพิมพ์คำว่าครูอาร์มในทุกๆแพลตฟอร์มเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube Instagram หรือว่า TikTok ครับ ขอบคุณมากครับผม